วันนี้ปูแวะมาอัปเดต ที่ดินในซอยทวีวัฒนา ยี่สิบเอ็ด นะคะ แวะมาดูสักหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ดินก็ ปกติดีนะคะ วัชพืชก็ขึ้นไปครึ่งหนึ่งละ แต่กำแพงตรงนี้จะพังลงไป ไม่รู้ว่าพังเองหรือเปล่านะคะ ที่ดินแปลงที่ดินแปลงนี้ ห้าสิบสี่ ตารางวานะคะ หน้ากว้าง สิบ เมตร ลึก ยี่สิบสอง เมตร โดยประมาณนะคะ ด้านซ้ายก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ทำสวนนะคะ ด้านหลังแปลงที่ดินจะเป็นที่โล่งๆนะคะ แต่ปูถ่ายสอง สองให้เห็นไม่ถึง ขวามือก็จะเป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ อันนี้มุมด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็น ถนน แล้วก็เพื่อนบ้านเรานะคะ คือในนี้ จะเป็นหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเก่าหมู่บ้านนานแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีนิติบุคคลแล้ว อันนี้เป็นถนน ถนนหน้าที่ดินนะคะ กว้างหกเมตรนะคะ รถสวนกันได้สบายค่ะ ค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาด ห้าสิบสี่ ตารางวานะคะ ด้านหน้าหันทิศใต้นะคะ หน้าที่ดินหันทิศใต้นะคะ หน้ากว้าง สิบ เมตร ลึก ยี่สิบสอง เมตร โดยประมาณนะคะ เหมาะที่จะปลูกบ้านนะคะ โซนนี้จะเป็นผังเมืองพื้นที่สีเขียวนะคะ ยังอยู่ในพื้นที่กรุงเทพอยู่นะคะ อยู่ในเขตทวีวัฒนานะคะ อยู่จังหวัด ยังเป็นกรุงเทพอยู่นะคะก็มันจะเป็นเขตที่เชื่อมต่อ กรุงเทพกับนครปฐมนะคะ หมู่บ้านก็เงียบสงบดีนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะใกล้กับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงข้ามคลองเลยนะคะ ของเราอยู่ซอยทวีวัฒนา ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ฝั่งตรงข้ามคลองก็จะเป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเลยนะคะ แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับวังทวีวัฒนาค่ะ ตลาดธนบุรีนะคะ หรือว่าสนามหลวงสองนะคะ แล้วก็ World Market ค่ะ อยู่ใกล้ๆเลย ออกไปอีกสักหน่อยก็จะเป็นมมหิดลศาลายานะคะ พุทธมณฑลสายสี่นะคะ โซนๆนั้น ถือว่าใช้ได้ทีเดียวเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะที่จะปลูกบ้านเล็กๆนะคะ ห้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ ราคานะคะ ล้านหกแสนแปดหมื่นบาทนะคะ ตกโดยเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณตารางวาละ สามหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ท่านไหนชอบก็ โทรหาปูได้นะคะ ที่เบอร์ที่ขึ้นให้นะคะ ปูบ้านปู พร็อพเพอร์ตี้ ค่ะ